ในฝนปลายฤดูนั้นก็คือการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ในยุคสุดท้ายก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาจะมีการฟื้นฟูอย่างเต็มที่จะมีการเก็บเกี่ยวครั้งยิ่งใหญ่ก่อนในวันสุดท้ายข้าพเจ้าไม่เคยเชื่อว่าก่อนพระเยซูมาคริสตจักรจะได้ไงแบบมอมแมมมากเลยเป็นเหมือนเจ้าสาวที่โดนสุนัขไล่ข่วนมาชุดกับชุดชุดแบบขาดวิ่นไปหมดเลยข้าพเจ้าไม่เคยเชื่อแบบนั้นเพราะพระองค์กำลังสร้างคริสตจักรที่มีสาราสีเพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนเจ้าบ่าวจะมาแต่งงานกับเจ้าสาวคือคริสตจักรไม่มีเจ้าบ่าวคนไหนเลยครับที่ไปแต่งงานกับคนที่แต่งชุดคนใช้นี่คือเจ้านี่คือเจ้าสาวแต่อยู่ในชุดคนใช้ไม่ใช่เจ้าสาวคือเจ้าสาวนั่นคริสตจักรคือเจ้าสาวคือมีสาราสีนั้นการมีสาราสีมีความรุ่งเรืองเพราะพระเจ้ากำลังเขย่าทุกอย่างเขย่าบรรดาประชาชาติสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแม้เหมือนเหมือนคริสตจักรได้รับผลกระทบนะแต่ถ้าพี่น้องมั่นคงในทางของพระเจ้านะ ในพระเจ้าแม้ความมืดก็เป็นความสว่างแต่สำหรับโลกนี้ความมืดคือความมืดเพราะในพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้ความมืดเป็นความสว่างได้เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ควบคุมทุกสิ่ง ดังนั้นการอยู่ในพระเจ้าจึงเป็นความปลอดภัยที่แท้จริง ในขณะที่โลกมืดมิดนะพระเจ้าต้องเป็นความสว่างไงถ้าพระเจ้าเป็นความสว่างในชีวิตของท่านนะท่านไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใดเลย ท่านสามารถเดินได้อย่างมั่นใจฟ้าถล่มทลายภูเขาจะ พินาศไปแต่ท่านจะบอกว่าพระเจ้าอยู่ด้วยทุกอย่างปลอดภัย